ครับสวัสดีครับ วันนี้สำหรับงานเหมาค่าแรงโครงสร้างนะครับ หมายถึงขั้นตอนไหนนะครับ ก็คือเนี่ยครับโครงสร้างเสร็จนะครับ ก็คือโครงสร้างของบ้านเนี่ยงานบ้านๆแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นงานโครงสร้างแต่ว่าเริ่มต้นมาแบบไหนนะครับผม วันนี้ผมจะไล่รายละเอียดให้ดูนะผมก็คือ เรื่องการหาแนวหาฉากนะผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตัวผู้รับเหมาหลักเองนะครับผม ก็ผู้รับเหมาที่เราจ้างเขาตัดค่าแรงนะครับ ไม่รวมค่าแมคโครอันนี้คือแล้วแต่ตกลงกันนะครับผม คืองานที่ผมทำอยู่แถวอุดรธานีนะครับ อันนี้เป็นงานแบบฐานแผ่นะครับผม ก็ตัวแมคโครเองเนี่ยผมจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนผู้รับเหมาที่เหมาค่าแรงจากผมเนี่ยเขาแค่มาแต่งหลุมนะครับ ในเรื่องการหาระดับหาฉากตีผังเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผมนะครับ เริ่มต้นนะครับผม แต่เวลา หาระดับตอนเทลีนเทอะไรจะเป็นของผู้รับเหมานะครับ คือผู้รับเหมาที่เขาเหมาค่าแรงจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่คือส่วนใหญ่แล้วแต่เราตกลงกันนะครับผม แล้วก็การแต่งหลุมนะครับให้ได้ขนาดนะผมก็คือขนาดตามแบบที่เรา คุยกันที่ตามแบบที่เราคุยกันกับเจ้าของบ้านนะครับผมหรือไม่ก็ตามแบบแปลนนะครับผม ส่วนความลึกของระดับดินเนี่ย แล้วแต่พื้นที่นะครับผมคือบางครั้งบางที่นะครับก็ลึกเมตร50เมตรหนึ่งเมตร20เมตร30แล้วแต่นะผม แล้วทางผู้รับเหมาที่เหมาค่าแรงก็จะทำการผูกเหล็กเสาเหล็ก footing นะครับเหล็กฐานแผ่เนี่ย ไว้ก่อนนะครับ บางทีหน้างานไม่มีที่ผูกก็ไปผูกแถวบ้านก่อน แล้วก็ มาเข้าแบบตัว ฐานแผ่ไว้นะครับผมเทลีนผมเทลีนเสร็จแล้วเข้าแบบฐานแผ่ไว้เพื่อเตรียมตอนวันตั้งเสาเอกนะครับ แล้วก็วงส้วมเนี่ยจะมาพร้อมเลยนะครับ อย่างบ้านหลังนี้ คืออันนี้ผมก็คุยกันให้ ทางผู้รับเหมาค่าแรงเนี่ยช่วยลงไปด้วยเลยนะผม คือวันที่เราเท ตัว footing นะครับเท footing ของฐานแผ่เนี่ยคือเราจะใช้รถหรือ ใช้คนอันนั้นก็แล้วแต่เรานะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้รถ plant นะครับผมนะครับ ก็เข้าแบบไว้เรียบร้อยแล้ววันตั้งเสาเอกเสร็จเลยก็วาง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 นะครับผมเสร็จแล้วเข้าแบบเททีเดียวเลยนะครับผม นะครับ พอเทเสร็จนะครับ หลังจากที่เท ตัว footing แห้งแล้ว ก็จะเข้าแบบเทตอหม้อนะครับผม แต่งานเช่าแบบการเช่าแบบนะครับผมการเช่าแบบนี้จะเป็นของผู้รับเหมาหลักนะครับ ผู้รับเหมาที่เหมาค่าแรงเนี่ยเขาจะไม่เกี่ยวนะครับผมส่วนอย่างเสาตอหม้อของผมหลังนี้ไม่สูงมากเนี่ยผมจะผสมเทแต่ว่าผสมในสูตรของผมนะครับ คือจะผสมเทเอาเพราะว่าถ้าใช้รถมิกมันไม่ถึงคิวนะครับผมนะครับ ก็ใช้วิธีผสมให้มันเค็มๆเสร็จแล้ว คือจะมีระยะเวลาที่ปล่อยไว้นะครับผมจนกว่าเสาตอหม้อจะแห้งนะครับ แล้วก็จะถมข้างหลุมนะครับ ค่ารถไถที่ดันถมเนี่ยจะเป็นของผู้รับเหมาหลักนะผม ทีนี้คอนกรีตเทลีนเราก็จะใช้วิธีผสมเทเอานะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้ เรื่องการบดอัดเนี่ยข้างหลุมต้องแน่นก่อนนะครับผมคืออันนี้ต้องให้ทางผู้รับเหมาเหมาค่าแรงนะครับผมนะครับหลังจากนั้นเราก็วางเหล็กคานผูกเหล็กคานนะครับทั้งเหล็กเสริมเหล็กอะไรเช็คให้ครบเลยนะครับผมนะครับเรียบร้อยแล้วก็เข้าแบบเทนะครับ เทคอนกรีตนะครับผมแต่ว่าไม้แบบก็เป็นของผู้รับเหมาหลักนะครับเหล็กค้ำยันอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับตะปูคือเขาเหมาแต่ค่าแรง แล้วการเสียบเหล็กอะไรพวกนี้นะครับเสียบเหล็กโรเบลอะไรพวกนี้นะครับผมก็ ทางผู้รับเหมานะครับคือเราก็จะคนบอกว่าตรงนี้เราต้องการเสียบไว้เพื่ออะไรเพื่ออะไรก็บอกผู้รับเหมาก็จะเป็นคนทำนะ เนี่ยครับพอถอดแบบคานเสร็จแล้วก็มีการทิ้งช่วงอีกนะครับทีนี้ ดินที่จะเอาเข้าถมนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาหลักเอารถแมคโครนะครับแต่ยังไงเรื่องการวางท่อนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผมนะครับของผู้รับเหมาหลักนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็จ้างผู้รับเหมาที่เหมาค่าแรงเนี่ยคือผมทำงานกับทีมงานผมมาตลอดให้เขาเดินให้ไปด้วยเลยแต่ว่าเราบอกกำหนดจุด ทีนี้การเอาดินเข้านะครับผมแต่ว่าค่าดินอันนี้ ค่าดินเนี่ยจะเป็นของเจ้าของบ้านไม่ใช่ของผู้รับเหมาหลักนะครับแต่ว่าการเอาดินเข้าเนี่ย คือค่ารถแมคโครผมจะเป็นคนจ้างนะครับผู้รับเหมาหลักเนี่ย แต่ว่าทางผู้รับเหมาค่าแรงก็จะเป็นคนปรับนะครับปรับบดอัด เสร็จแล้วนะครับบดอัดได้ที่ก็ปูพลาสติกแล้วก็วางเหล็กนะครับเหล็กจะเป็นเหล็กวายเมตรหรือเหล็ก6 มิลอันนั้นแล้วแต่แบบนะครับผม ทีนี้เรื่องการลดระดับคานระดับพื้นนะครับระดับพื้นระดับคานเนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมา ย่อยนะครับคือเขาต้องรู้เรื่องระดับด้วยนะครับอันนี้ คนที่จะรับเหมาจากผมได้นะครับคือเขาต้องรู้งานแล้วนะครับผมก็จะปล่อยให้เขาทำลักษณะนี้เข้าแบบข้างอะไรเนี่ยนะครับของเขาหมด เสร็จแล้วเรื่องลูกปูนนะครับลูกปูนที่เราใช้ผูกเสาผูกคานเนี่ย ทางผู้รับเหมาย่อยนะครับจะเป็นคนทำผมก็สั่งให้เขาทำโดยการใช้ปูนปอร์ตแลนด์นะผม พอหลังจากเทพื้นเสร็จแล้วก็ตีลายตีฉากนะผมคือตีลายฉากหลักผมจะเป็นคนหาให้ นะครับผมแล้วทางผู้รับเหมาย่อยก็จะเป็นคนไปตีลายวัดเอานะครับผม แล้วก็ผูกลูกปูนเข้าแบบเทเสาอันนี้คือ เนี่ยครับพอเทเสาเสร็จแล้วแกะแบบนะครับทำระดับห่อพลาสติกนี่คือจบขั้นตอนของการเหมาค่าแรงงานโครงสร้างนะครับผมก็จะเหมากันตารางเมตรกี่บาทอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอย่างของผม บางหลังก็600บางหลังก็700 800 900นะครับแล้วแต่สเปคงานนะครับถ้าเป็นงานเสาหล่อคานหล่อในที่นะครับผมอันนี้ผมทำอยู่แถวอุดรธานีนะครับ คือราคาที่อื่นอาจจะจ้างไม่เท่ากันแล้วก็แล้วแต่ละคน ก็อาจจะจ้างไม่เหมือนกันแม้แต่ใกล้ๆกันกับผมนะครับผมนะครับ เนี่ยครับงานขั้นตอนงานโครงสร้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ